ไปดูทริคของการวาดไหปลาร้านะครับ นี่เลยข้อมูลจากเล่มนี้ครับ PointCharacterDrawing เจาะลึกเทคนิคการวาดตัวละครนะครับ เล่มหนึ่งลำตัวบวกแขนนะครับ ในหนึ่งแพ็คเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีสองเล่มนะทุกคนนะ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ถูกกว่าเวอร์ชั่นต่างประเทศด้วยนะครับอ่ะมาดูข้อมูลกัน ถ้าไหปลาร้านะครับ ยกขึ้นทั้งสองข้าง ไหล่ก็จะดูเหมือนถูกยกขึ้นไปพร้อมกันเนี่ย อย่างนี้ครับเห็นไหม ยกขึ้น ไหล่ยกขึ้น นี่ไหล่ยกขึ้น ยกขึ้น นี่อันนี้ไหล่ลงนะครับ ในการแสดงอารมณ์แบบการ์ตูนการกดทิศทางของไหปลาร้าลงเล็กน้อย ช่วยเน้นนะครับ ให้เห็นถึงอารมณ์หดหู่ของตัวละครนี่นะครับ อันนี้คือหดหู่เห็นไหมหดหู่ เออ อันนี้ไม่หดหู่ อันนี้หดหู่ <laughs> อ่าโอเคทุกคน แล้วก็เนื้อหาอื่นๆอีกแน่นๆเลยนะครับ จัดได้นะครับ ราคาเขาไม่ได้แรงเท่าเวอร์ชั่นเกาหลีนะครับ